อยากบอกว่า ชมนกชมไม้ชมกระรอก สวีเดนสว่างแล้วค่ะ เวลานี้ก็ตีห้าครึ่งนะคะ เวลาสวีเดนเนาะ ตะวันขึ้นนานแล้วนะคะ Hello good morning everybody Swedish time I try to light this time because อุ้ยอุ้ย no well because uh, it's the sun will come come out of น้องกระรอกนะคะ เมื่อวานนี้ทำที่ย้ายที่ให้อาหารนกนะคะ เพราะว่า สวัสดีหนึ่งท่านนะคะ เข้ามาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ ดูดูนะคะ ตีห้าครึ่งนะคะ มันสว่างตั้งแต่ตีสี่แล้วนะคะ สวีเดนก็จะประมาณนี้นะคะนน้องกระรอกก็มาไปหลายรอบแล้วค่ะ ที่นี่รู้เร็วสวีเดนนะคะอืมอืมอืมเอาดูไปแล้วเออนนนน <laughs> ได้แล้วไปแล้วอุ้ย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 ได้แล้วก็ไปนั่งกินอยู่นู้นแล้วแป๊บหนึ่งนะคะอ่ะชมความมาแล้วค่ะโอ้ยโอ้ยดูดูเขานั่งกินนะคะ อร่อยไปเลยตีห้าครึ่งนะคะเดี๋ยวอีกหน่อยก็จะไม่มีกลางคืนแล้วนะคะ จะไม่มืดแล้วสวีเดนสว่างแล้วนะคะ อร่อยเขาเลยนะเมื่อวานนี้ มาแล้วมาแล้วค่ะสามท่านนะคะ เมื่อกี้นี้เนาะเห็นมันสว่างนะคะ ก็เลยลองไลฟ์ดูนะ โอ้ไปแล้วชมกระรอก เอาแอปเปิลไปแล้วนะคะ เมื่อวานนี้นนนนนนนโอ้โห อืม นั่นนั่นนั่น โอ้โหนั่นนั่นกลัวเขา เดี๋ยวเอาไปซ่อนนะคะเดี๋ยวกลับมาเอาใหม่ <laughs> มาแล้วค่ะเจ็ดท่านนะคะขอบพระคุณนะคะที่เข้ามาเดี๋ยวเดี๋ยวเนาะเดี๋ยวมาชมทีเด็ดเขาตื่นนานแล้วนะคะตื่นตั้งแต่ตีสี่ครึ่งนะ ตีสี่ครึ่งสวีเดนนะคะเพราะว่าสรัญญาก็เลยไม่กลับไปนอนอีก ตะวันขึ้นสวยมากเลยค่ะ มันไปแล้วนะคะตะวัน ขึ้นมาประมาณสักครึ่งชั่วโมงได้นะคะ สวัสดีเก้าท่านนะคะที่มาเป็นกำลังใจเดี๋ยวชมน้องกระรอกอีกนะคะ นกนกน้อยก็ตื่นแล้วเหมือนกันนะคะ เราตื่นเขาก็ตื่นนะคะ เออแปลกใจนะ หรือว่าเขาตื่นแต่เราไม่ตื่น เราเลยไม่เห็นเขานะคะ สวัสดีสิบเอ็ดท่านนะคะเข้ามาเป็นกำลังใจให้สรัญญาเนาะเดี๋ยวเดี๋ยว กระรอกน้อยไปไหนแล้ว มันสว่างแล้วนะคะตี ตีห้าครึ่ง ตะวันขึ้นเมื่อเช้านี้ตีสี่ครึ่งนะคะสวยงามมากค่ะแต่ว่าไม่ได้ มันหนาวนะคะลบสิบเอ็ดสิบสององศานะคะเช้าเช้ายังหนาวอยู่นะ นี่เมื่อวานนี้ที่ซื้ออาหารมาให้นกนะคะก็เอามาลองดูเนาะ จะได้ ส่องนกนะคะท่านใดชอบชอบนก ชมชอบนกชอบกระรอกเนาะนนนนนนมาแล้วค่ะ มาแล้วมาแล้วค่ะ นั่น ตุ้ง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  ตุ้ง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 เขาจะมาเอา เขาจะมาเอาเอ่อ จะมาเอาแอปเปิลนะคะ นั่นนั่นโอ้ แอปเปิลแอปเปิล นั่นนั่นนั่น แล้วก็ ทิ้ง น้องกระรอกนะคะ เดี๋ยวเขาแอบแอบอยู่นะ มาแล้วมาแล้วค่ะนั่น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  มา ก็ยังไม่สว่างดีนะคะนั่งกินอร่อยเลย นั่งกินสบายใจเฉิบเลยเขา อันนะอันนะ โชว์ ยังไม่สว่างดีนะคะ นั่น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  เอาแล้วเอาแล้วนั่นได้แล้วก็ไปแล้ว มาแล้วค่ะนั่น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  ได้แล้วไปแล้วนั่น มาแล้วสิบสองท่านนะคะ ขอบพระคุณมากๆที่ได้มา อืม ผุบผุบโผล่โผล่อยู่ตรงนู้นนะคะ อืมอืม อ๋อได้แล้วไปแล้ว อ๋อ no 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 โอ้ยโอ้ยโอ้ย อ๋อ อ๋อขอโทษนะคะ เสียง โอ้ย ไม่มีใครทักสรัญญาเลยเนาะ ไม่ได้เปิดเสียงนะคะ โอ้ย เปิดเบาเนาะ ขอโทษนะคะ โอ้ยโอ้ย <laughs> เสียงก็ไม่เปิด เสียงก็ไม่เปิดนะคะ ขอโทษนะคะ นั่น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  มาแล้วมาแล้ว สิบสองท่านนะคะ ที่ผ่านมานะ ชมนกชมไม้ชมกระรอกน้อย นั่นนกก็เริ่มมาแล้วนะคะ ท่านใดชอบนกเนาะ นี่นกน้อยมาแล้วค่ะ โอ้ สวัสดีเมสนะคะ โอ้ ท่านกุ๊กแสก็มาค่ะ ท่านกุ๊กแส สวัสดีเมสนะคะ นี่เอ็น <laughs> โบลเมสก็มานะคะ โอ้ยเนาะ มาเช้าตื่นเช้าเลยนะคะ โอ้โห อาหารอร่อยนะคะ อาหารอร่อยมาแล้วค่ะ ยี่สิบสอง อันนั้นนะอาหารอร่อยก็กระรอกก็ไม่ยอมแพ้เหมือนกันนะคะ กระรอกก็ไม่ยอมแพ้มา นั่ง นั่ง จอมๆนะคะ อ่า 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 นกตะขาบก็มานะคะ นก เอา <laughs> ทั้งนกทั้ง ตะขาบ นกตะขาบ นก เนื้อสคริกานะคะ มาแต่เช้า เออ อันนี้โบรเมสค่ะ โบรเมสนะคะ หนูชื่อโบรเมส เขาจะประมาณว่าขอบคุณมาม่าซื้ออาหารอร่อยมาให้นะคะ อืม นี่นี่นกตะขาบนะคะ เนอร์สคริกอะ โอ้ ไปแล้ว โอ้ย โอ้ย เขาเห็น เขาเห็นเราไม่ได้เลยนะคะ เขาเห็นเรา เขาก็จะหนีเลย ตาไวมากๆเลยนะคะ นกตะขาบ นกน้อยก็ตาไวนะคะ แต่เขา เขาไม่กลัวนะ เขาไม่กลัวเราเนาะ เขาชินกับเราแล้วนะคะ เดี๋ยว อืมอืม อืมตัวดีนั่นเจ้าตัวดีนั่นนั่นนะอ๋อ เดี๋ยวคอยดูนะคะ อ่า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 ห้ามพลาดนะคะไม่ได้ <laughs> จับตามองดูนะคะมาแล้วเอาแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวได้แล้วก็ไป อ่านั่งกินตรงนั้นเลยค่ะ อ่านั่งกินตรงนั้นให้อร่อยนำสำราญไปเลย ลบสิบเอ็ดสิบสององศาอยู่นะคะ อ่าฮะ อ่ะนั่งกินตรงนี้แหละอร่อยดีจังเลย อร่อยจังเลยขอบคุณนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวตรงนั้นหมดเดี๋ยวเขาก็มาจัดการอาหารนกนะคะ กินจนตัวป้องไปแล้วนะกินจนตัวกลมบ้องแหละ กินจนตัวกลมบ้องแหละ หันหลังให้ ชีวิตเมืองหนาวนะคะกับประมาณนี้แหละเนาะ <laughs> อืมอืมอืมเดี๋ยว อืมเอาเอาไปละนะ ได้แล้วก็ไป ค่ะ อืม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 อ่าอ๋อไม่อร่อย อืมไม่อร่อยอาหารนกอร่อยกว่า เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวจัดการ คอยดูเขาจะทำอะไร จะกระโดดเคยกระโดดตรงนี้นะคะ เคยกระโดดเนาะก็เลยคิดว่าจะกระโดดได้อีกนะคะโอ้ ทำไมไม่เหมือนเก่านนมาอีกตัวหนึ่งแล้วค่ะมาอีกตัวหนึ่งแล้ว นั่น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  มีอยู่สี่ห้าหกตัวนะคะ แต่เห็นนะ เห็นนอนตายข้างทางไม่รู้ว่า พวกเพื่อนเขาหรือเปล่า ตัวตัวนี้นะคะ ตัวนี้เอาเอ่อแอปเปิลนู่นไปทิ้งตัวนู้นเอาได้กินนะคะ ตัวนู้น ตัวนู้นบอกว่าต้องตั้งชื่อให้นะคะ ลืมตั้งชื่อนะคะ ตัวนู้นบอกเออขอบใจเพื่อนประมาณนั้นนะคะ น่ากินฮะตัวนี้บอกว่ารอกระโดด <laughs> กินจนตัวกลมบล็อกแล้วนะคะ อะไร มีอะไรหืม อืม มีอะไรเปล่า นั่งมองนะจะกระโดดกระโดด จะตายก็ตายนะ อืม นักกระโดดนะคะ อืมอืมอืมอ่ะโอ้โห โอ้โห ดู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  <laughs> เร็ว โดดไม่ได้ก็ตั้งท่านะคะจะ กำลังรวบรวมพลังนะคะ รวบรวมพลังจะกระโดด เดี๋ยวจะปีนมาตรงนี้แล้ว เดี๋ยวจะโดดแล้วนะคะ จะจะปีนนั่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 น เดี๋ยวรอจับตามองกระโดดป้อง ขึ้นไปบนหลังคาบ้านนะคะ ลงมาแล้ว หาที่กระโดดนะคะ เดี๋ยวจัดการเดี๋ยวก็หมด เราไม่ได้เลี้ยงกระรอกนะคะ แต่ก็ ไม่ได้ ทำร้ายนะคะ เขา มี ความพยายามก็ให้เขากินไปนะคะ อ่ะนกก็หายไปแล้วนะคะ ขอบพระคุณนะคะที่แวะมาเป็นกำลังใจเนาะ ไลฟ์สรัญญาไลฟ์นี้ก็ขอแค่นี้ก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ไลฟ์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ Tack så mycket för att ni tittar. Hej då, vi ses nästa gång. Bye bye everybody, we see you next time. Thank you, thank you, love, love.